ทำตะลึงทั้งประเทศ ไม่รวยจริงทำไม่ได้ เปิดภาพล่าสุด พีท กันตพร แฟนหนุ่มของแก้มบุ๋ม สั่งพวงมาลัยทำจากสิ่งนี้ให้คุณแม่ เป็นไฮโซหนุ่มสุดอบอุ่นที่แฟนๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ควรมีคนเดียวในโลกสำหรับพีท กันตพร ทายาทโรงพยาบาลดัง แฟนของนางร้ายสาว แก้มบุ๋ม ปรียาดา ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานปนอบอุ่น ชวนให้ยิ้มตามออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ล่าสุด เพจดัง หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ก็ได้เผยภาพโมเมนต์ของแก้มบุ๋มและพีทในไลฟ์มาให้แฟนๆได้ฮือฮากัน โดยเล่าว่าเมื่อพี่พีท กันตพรถามแก้มบุ๋มว่าได้เตรียมพวงมาลัยให้แม่หรือยัง จากนั้นพี่พีทก็ยกพวงมาลัยที่ตัวเองเตรียมให้แม่อวดแฟนสาว ซึ่งเป็นพวงมาลัยทองคำแท้ แก้มบุ๋มบอกเห็นปุ๊บรีบบอก พี่พีทหนูขอสักปลายเสี้ยวหนึ่ง และไม่นานมานี้ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วสำหรับแก้มบุ๋มปรียาดา และพีท กันตพร ที่หนุ่มพีทได้คุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก และวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องประวัติที่ไม่ธรรมดาของหนุ่มคนนี้กัน สำหรับหนุ่มพีทเกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2530 ปัจจุบันอายุ 36 ปี เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของอาณาจักรบางกอกเชนฮอสพิทอล เครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล และโรงพยาบาลการุณเวช รวม 15 โรงพยาบาล